ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายนะครับ สวัสดีย่ำค่ำย่ำแลงนะครับ ผมตอนนี้เรามาอยู่ตรงที่ชุมชนนะครับ ชุมชนใหม่ ชุมชนเอสยูทูบเบอร์ชุมชนลุงพลป้าแตนนะครับ ชุมชนยูทูบเบอร์ชุมชนลุงพลป้าแตนนะครับ ผมเรามาดูนะครับ ผมว่ามีแขกหรือว่ามีใครมาที่นี่มั่งครับ ผมเนาะใครได้มาเยี่ยมเยียนที่นี่กันมั่งนะครับ ผมเนาะโอ้ยนะครับ ผม อันพ่อเป่ากับอันแม่ออฟนะครับ ผมเพิ่นมานะครับเพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นมาหานะครับ ผมโอ้สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้มาแต่ไสเนาะครับ ผมอันลงทางบ่ครับผม
อ้าวก็ครีมฝากกอดไง
โอ้กิมฝากก่อนอีกแล้ว
เออ ก็ไล่ล่ะนี่
โอ้ก่อนแล้วด้วยครับก่อนแล้วด้วยคลิป
กอดแล้ว
ก่อนแล้วด้วยครับอันนั้นก่อน่โดนเมื่อไรครับเดี๋ยวพ่อเป่าบนเตะเอาครับ
นี อ้าว
น่ากินอยู่นี่ปะ
บ่ได้แม่ครัวยกมาจากบ้าน
โอ้แม่ครัวยกมาตาบ้านบ่ โอ้แม่ครัวมาตาบ้านเนาะ แม่ครัวทางไหนแน่เนาะบ้านนี้เนาะ
ข่อยมาทันเวลาพอดีเลย
อ๋อเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นกันนะนะครับแม่ครัวมาจากไสเนาะครับเนาะ
มาจากกกอก
อันนี้สั่งตรงจากไสครับผม
กกอกค่ะ
โอ้จกจอกนะครับ ผมโอ้มาจากจกจอกนะครับ ผมแม่ครัวนะครับ ผม นะมาจากจกจอกกันนะครับ ผม อันทั้งนี้นะครับ ผมเบิ่งดูครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังมาด้วยครับ ผมลุงพลป้าแตนนะครับ ผม เพิ่นกำลังสิมาด้วยครับ ผมอันปูกระเบื้องแล้วไปครับเพิ่นปวดขี้ไหมครับโอ้หวัดดีครับ ผมหวัดดีครับ ผมคุณป้าฮันนี่นะครับ ผมอันแล้วไปครับ ผมปวดขี้ครับ ผม โอ้ย เดี๋ยวข่อยขอถามอันพวกเจ้าเนี่ย ไปบ้านอาทิตย์ไปไสไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวบ้านเจ้านี่เป็นจังซี่
โอ้พอดีมาฮอดครึ่งทาง
คอยสิว่าให้ฟัง
วะ
ขึ้นรถได้ สวัสดีครับเคอรี่นะคะ บ้านหลังเขียวยูทูบเบอร์หลังไหนครับ
โอ้
อ๋อ ก็บ้านเลขที่172นะคะ ตรงข้ามที่เขารับซื้อข้าวเปลือกนะคะ เข้าไปเลยหลังสีเขียว ก็เลยบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเลย
โอ้
สองครั้งค่ะพี่น้องรับของ
ตัวข่อยครับตัวข่อยแน่
บ่ได้ตัว
บัด พ่อว่าอีกเทื่อเห็นคลิปดีดเด้งขึ้นเอาคือไปหาพ่อออม <laughs> พ่อนิ่มเนาะบาดนี่เนาะวะ
มารับของที่แรกเอาพ่อไปกินก๋วยเตี๋ยวคือจะวานล่ะ
โอ้ย บัดนี้ป้าก็ไป สร้างพงพุ่นเดียวไปปลูกกระเบื้องพอดีผัดวะ <laughs> โอ้ยหาอีกคนเลย ตัวกันคักตัวกันเนี่ยเขาละนอนถ่ายอยู่พุ่นเสืออยู่
เคอรี่น่ะ ออกมาแล้วก็โทรอีกอะนะรับแล้วก็รับอีกไหม
อืม
มือกลางวันนั่นแหละ
อืม
โอ้ห้าสิรับแต่ของนะรับว่ามื้อนี้
อืมตัวแล้วตัวเด็ก
ก็เลยกัปตั นอยู่บ้านก็เลยให้กัปตันรับนะกระเทินแล้วรอบสองให้กัปตันรับ
อืม อืม
เฮาก็ขี้ข้านกลับไปเนาะน้องอยู่บ้านก็ให้น้องรับนะ
อืม เอาสันอยู่บ้านบ่
จะมาแต่ไสตอนเนี่ย กัปตันห้าเขาออกมาลุงสิมากินข้าวอยู่บีบ่
มาแล้วผม มาแล้วผม ลุงกำลังมา
ลุงกำลังมา มาถากินน้ำเพลินแม่
ขนใหม่มา
เจ้าอยู่น้ำเขาบนมือ
เห็นไหม
กงใหม่ข่อยซีซี
เอาไปอยู่ใส่ไป
ฮะ
อยู่ใส่
แต่เจ้าหามจีมนะให้มันใหญ่
เอออยู่ใส่
ไปกับกัปตันเด้อ
เออ
เอาแบบว่าอย่าพาเอาท้ายเอาแบบอลังการโอ้เราเจอให้ของจริง
เอา นี่ครับผมลุงพลมาแล้วนะครับผม
ถ่ายได้บ่
ได้ เพิ่นมาแล้วครับเพิ่นมาแล้วครับ เอาค่อยๆทยอยลงพุ่นเป็นหยัง รถบ่ต้องเข้ามาดอกค่อยได้อยู่ครับผม ไอเสาแล้ว ครับลุงพลมาถึงแล้วนะครับผมลุงพลมาแล้ว พ่อใหญ่พลมาฮอดแล้ว นะครับเนาะ อันนี้ก็มีแม่ครัวมาจากจกจอกนะครับผมเนาะ เฮากับไปค้นใหม่กันก่อน นะครับผมอ้าวพี่นาทีก็มาถึงแล้วนะครับผม เมื่อกี้สวนกันเปิดไฟใส่กันแมบๆอยู่นะครับผม ว้าย แก้ไหมแก้ไหมพี่เน่งแก้ไหมพี่เน่ง
เดี๋ยว ผมขอ
ต้องค่อยขยับเด้หัวหน้า จะต้องค่อยขยับไปเรื่อยๆเด้
แก้อะไร
พี่เน่งแล้วสิแก้เสือเมื่อกี้นี่
แก้ซีนุ
ฮะ
แก้ซี
อ๋อ
พี่นอนไม่หลับ หลอนทั้งคืน
โอ้ฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมแมบแมบ
ใส่หมวกแก๊ปเป็นนั่นต๊บแต๊บ คิดว่าได้หนังกันเดี๋ยวจะโซ่ร้อนอ่ะ ว่าเรือแม่ใส่หมวกแก๊ปไป
มึงใส่ไปหาพ่อมึงเต้ ฝนตกฟ้าสิพาหัวมึงเดียวดิ
ถ้าจ้องมีมึงคือบ่ใส่บัดนี้
เออคันยูมีมึงคือเอาไปน้ำ คันยูมันว่าคันยู
เอาตัวใดลงข้างหน้ากันลักใหญ่ๆแน่เนาะ
ข้างหน้าเอาลักไอ้ไงลงเอาลักไอ้ไงลง
พี่เหรอนี่ลำนี่ไงนี่
เนี่ยดีหลัง
เนี่ยรับนี่ละรับนี่ละเออ
เออนั่นแหละที่รู้จับมันแหละ
มายกรับนี่ตรง
เดี๋ยว
เอ๊ะเสือกก็ได้เราอ่ะ
โอ้ยใจทอดไหม
ก็คือ สีห่าวได้เลยนี่
นี่ก็เตรียมไม้ลงนะครับ
จะยืนบังของเพื่อนนะ
แก้ได้แล้วโจ้
จะยืนบังของเพื่อนนะ
โอ้โหแก้ตัวเองไม่ได้แล้วจะมาแก้ช่วยลุง
ครับ
เสาไฟครับผม
เอามานอนทงดีครับดิ โอ้ เห็นเข่าสารมาเต็ม
ดีใจป่ะ
มันจะมาลงไฟเหรอพี่ ครับ
ใส่
โอ้
ยาง
ครับผม
โอ้มาถึงนอนนาเนาะ
นอนนี่นะ โอ้นอนได้10 กว่าปี
มองเขาเข้าไปแล้วอยู่ใต้มือนะ
ติดกันดีบ่ติดกัน
ตัวแป้งนี่แหละครับ
โอ้
แปลงติดกัน
พี่น้องน้ำนั่นเด้อเสนอ
เออ
บอกนอน
มาซอยโจ้นะครับมาซอยโจ้นะ
เอาโน่โน่ซอยจ่อไปโน่ ไปแล้วโน่พันเจ้าขวางแล้วโน่ พันเจ้าขวางแล้วโน่
เริ่มแล้วโจ้บอก ขนาดนี้จะพูดเอา เอา โจ้บอกไม่ไหวแล้ว เอา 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 เอาเอา
เฮาเอาแล้วบอก
เอามาเอามา
โอ้
โอ้สุดยอด โจ้เอาลงได้ ไปเจ้า
เอาไป
ไปข้างหน้าผมนะผู้สูงๆไหมผู้ต่ำๆมันจะอยู่ข้างหลัง
แมน
เออไปพุ่นน่ะไป
ถอยลงที่ดินเลย
เออ
ถอยลงไปที่ดิน
ถอยลงไปเลย
เดี๋ยวระวังมือ
เอานี่เด้อ
เออ
เอามือออกก่อนอย่าไป
มือโจ้ออกเด้อ
โจ้มือออกโจ้
ถอยหลัง
เอาไปเลยโจ้ไปเลย ออกไปบักคำหน่อย
ยกขารถไปยังลุง
บอสเจ้าถอย
บอสเจ้าถอยไปเลยเออยังไง เพราะว่าเจ้าอยู่หาจงถอยผู้เดียว
โอ้ตาย
ถอยบ่ได้
ไล่เขาเองแน่
เออเจ้าไล่คอยออก
เออครับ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 
ครับเจ้าไล่คอยออก
พอว่างไว้ นี่แม่
เอามันยก
พอหักไปเลยพอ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  พอแล้วยก
ปล่อย
เอาสีเบียงเลย
เบี้ยเอา ที่เบี้ยไป
เอาตึ้งหนึ่ง
จับนุ
อันตรายตัว
ได้นุนุนุ
โอ้ยมัน
เอา
เอาโจ้เอาเข้าไปเลยนะโจ้
อยู่นี่ผูกไว้เหมือนเดิม
ขยับแม่ขยับแม่
ตั้งขึ้นเหมือนมันน่ะ
ขยับแม่
พรุ่งนี้มันสดเดิม
ขยับรถจะไปอีกแม่
โอ้ย แบบว่าสายรับไปแล้วมัน
เอาลุงพันขยับไปอีก
มันไม่ทันได้มีหัวครับ
โอเคครับผมสำหรับช่วงนี้
ไปค่อยๆเด้ออย่าเบรกแห้งเด้อ
นะครับ
ไหลบลึมลงนี้
10 เมตร
19
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ แมน